อยู่ไหนนะเข้ามาใหม่ละโอ้ย เมื่อกี้เด้งเฉยเลยอะ เร็วๆดิ อยู่ไหนเนี่ย
หืม
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าประตู
ไหนวะ ผมยืนตรงประตูเลยเนี่ย
อ้าวมันใส่แว่นมองกลางคืนไม่เห็นมันจะมองกลางคืนให้เลยอะ <laughs> หรือมันใส่แค่เท่
ผมจะไปรู้ไหมครับ
ๆหรือมันยังไม่กลางคืน
รีบมาเถอะครับ
ทำไมอะ
ผมจะตายแล้วครับ
มาดู มาดูดิเดินออกมาดูดิเท่เปล่า
ไหนวะ
อยู่นอกกำแพง
อ๋อนี่ไง
ดูแว่นดูแว่น
กระโดดกระโดดเจอแล้วนะครับเจอกันแล้ว
เลยเลยไม่ได้เอาของอะไรมาเลยไงให้รีบมาเนี่ยไม่นั้นของเต็มตัวแล้วเนี่ย
เอาแว่นมาดิเอาแว่นมาใช้มั่งดิ
ไม่ให้
เอามาใช้มั่งดิ โอ้อะไรวะ
ต้อง ยังมองไม่เห็นเลยเลยเนี่ย
ยกงกแต่น้องว่ะ
ถ่ายคลิปดิ
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายก็ไม่ให้อ่ะ
โอเคครับถ่ายครับถ่ายครับผมถ่ายครับ
หาเองเถอะ
ผมถ่ายครับผมถ่ายครับผมถ่ายครับถ่ายคลิปให้ครับ เอามาเร็วเอามา
เดี๋ยวขวานไปเอาน้ำมันเถอะ
เออจะตายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้วเนี่ย
วิ่งแล้วก็น้ำลดอีก
จะตายแล้วจริงๆเนี่ยเอ้ย ดูหลอดดิโอ้โห มันขึ้นเตือนแล้วเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งนายวิ่งเช้าอ่ะ
ก็วิ่งมาทั้งทางเลย ได้เป้อันใหม่นะเป้อันใหญ่อ่ะเก็บของได้เยอะกว่าเดิม
ครับ
จะให้มันหนึ่งตายไหมเนี่ยจะตายตกไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ตกตก เอาน้ำมาก่อน
<laughs> เก็บไว้ อย่าใช้เลย
เออไม่ต้องหรอกเอาจากน้ำมาเร็ว อาหารด้วยอาหารด้วย
กินเยอะจริง
เออ โหนายตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย
ๆตัวหาของ
อะไรวะ H J H H G
เดี๋ยวมันจำหน้าได้
โอ้
เก็บ ไอ้พวกนี้เก็บไว้ในคลังเลยนะ เอาไปกินแล้วเก็บเอาติดตัวไปชิ้นเดียวพอ
โอ้โหนายโยน
ติด
โอ้โห
ทำไม
ใจดีจังเลยครับ
ทำไม
ผมโด้หมดแล้วฮะ
กินหมดเลยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวนะคุณให้แล้วผมกดดูของเลยครับเนี่ยอ๋อโอเค ฮะ
อืม
มีอยู่สี่อัน น้ำกดเลขสี่เพื่อกิน
กินไปก่อน
ขอกินสองขวดนะ อึช
เต็มเปล่ากินให้เต็มไปเลยแล้วก็เก็บไว้ในตัวชิ้นหนึ่งอ่ะ
ขนมหมดแล้วครับ ผมเก็บเข้าคลังเต็มแต่ขั้นแต่น้ำยังไม่เต็มแต่ค่อยกินก็ได้ไม่เป็นไร
เต็มเปล่า เดี๋ยวไปหาในเมืองเก็บเอาเพราะเดี๋ยวก็ตาย
ได้ โอ้ดูพูดเอาเอามีดมาดิไม่มีแต่ไฟฉายเนี่ยใช้ก็ไม่ได้เป็นไรไม่รู้
มีมีอาวุธแหละ
ไหนที่เปิดไฟฉายดิ
ไม่ ไปฉายไม่มีเหมือนกันอยู่ในคลังเก็บเอามาก่อน
โยนโยนของยังไงโยนให้ดูเนี่ยลองใช้นี้ดูดิ
อีก ทำไม อ๋อไฟฉายบักอยู่มั้ง
โยนของไงครับพี่
คลิกขวา drop ไง ที่ไออ่ะตัวไออ่ะ
อ่าลองดิ
มีแล้วเอามาแล้วเอามาแต่ครั้งแล้ว
ผมใช้ไม่ได้ลองดิลองดิลองดิ
เก็บไปเลยไปเถอะ ไอเนี่ย ไอเนี่ยใช้อยู่เนี่ย
ไม่ผมใช้ไม่ได้
ลากใส่ของยางลากใส่ช่องเลยเนี่ย
อ่าเรียบร้อยแล้ว ลากแล้วเมื่อกี้ไม่ได้คงบั๊กอะเอามีดมาเอามีดมา
เอาเก็บ
จะไปจ้วงให้หมด
แล้วก็อินฟราเรดเนี่ยมันมองเห็นจริงๆไหมเนี่ย
ผมจะรู้ไหมล่ะครับ
หรือมันแค่หลอก อ๋อมันหลอกมันแค่อุปกรณ์แต่งตัวเองเนี่ย
เหรอ
อืม จะใส่อะไรใส่อินฟราเรดใส่หมวกแดง
ผมไม่รู้อ่ะ
อันอันนี้ไปใส่กันเก็บเก็บเก็บ ไปบุก
แล้วแต่พี่จะปราณี ใส่ไงอ่ะ
เดี๋ยวของ ก็โยนใส่ช่องที่มันเป็นหมวกอ่ะ เดี๋ยวของตกกันหมดอะเชื่อ
โอ้ มันจะตายเพราะพี่แหละไม่ตายเพราะใครหรอก เออเอาแค่มีดก็พอ
ดูดูหัวดูหัว หมวกแดงเท่อะหมวกแดงหรือจะเอาอะไร
ไม่เอา